นี่เป็นคลิปอันเปลี่ยนนมหนูซ่อมคาบูส่วนตัวนะ ถ้าใครอยากจะฝึกหัด เป็นเรื่องเป็นราวนี่ไปผ่อของอาจารย์ช่างปุ้นเนอะ บ่ต้องมาเสียเวลาผ่อของเฮานะ ถ้าอยากจะอันผ่อเอาม่วนเป็นแนวทางอะหยังก็อดใจผ่อจนเสี้ยงนะ อี้นะ บ๊ายบาย อันนี้มาบันทึกเปลี่ยนอันฐานเข็มเร่ง แล้วก็นมหนูใหญ่น้อยของคาบูรถสปาร์คนาโนปี 2012 ตอนเตะออกมานี่ก็มันจะเป็นจี เดี๋ยว อีนะ ตัวนี้ต่อหายใจ ตัวนี้ต่ออันระบบอากาศไอเสีย อันนี้ต่อแวคคัมจากอันก๊อกน้ำมัน ตัวนี้ต่อส่งน้ำมัน นี่ลูกเร่ง อันนี้โช้ค ใส่ตามฮูของมันนะ ที่เขาจ้างจะหลงนี่ก็คือ ถ้าบ่หลงแต๊นี่ต่อมัน ความยาวมันถึงน่าจะปอดีนะ จะได้ก็ถึงบ่น่าจะหลง พอเฮาใส่พีต่อน้ำมันกับต่อแวคคัมมันถึงขนาดมันถึงผิดกันเนาะ แล้วก็มันยาวบ่จะเต้ากัน ดึงจะได้ผิดจะได้ก็จ้างเถอะ บ่น่าจะมีปัญหา ส่วนสองตัวนี่สลับกันนี่มีคนบอกว่าบ่เป็นหยังนะ แต่เฮาก็ใส่ตามฮูของมันนะ ยกเว้นเปิ้นถอดสายหมด เปลี่ยนสายใหม่ บ่ฮู้เรื่องเสียบผิด ตัวนี้ก็เปลี่ยนเรียบร้อยละ เข็มลูกเร่งนี่ใจ๊อันเก่า แต่ที่จะอู้นี่ก็คืออะไหล่ที่เอามาชุดนี้นะ เปิ้นในเว็บเฮาเปิ้นผ่อเปิ้นว่าสปาร์คนาโนใจ๊ได้ แต่เฮาเอามาใส่ มาซื้อมาแต๊ๆ มันเขียนแค่สปาร์คแซดบ่ได้เนาะ ตัวนี้ต้องระวังให้ดีนะ นี่ กะนี่เตมาตังใน ไอ้ตัวนมหนูใหญ่มันจะมีปอกอยู่อันหนึ่ง ชุดซ่อมที่มานี่บ่มี ชุดที่ซ่อมที่เอามาหื้อนี่นะจะบ่มี แล้วก็นมหนูตัวน้อยนี่ มันจะฮูน้อยกว่ากันค่อนข้างจะถี่เลย แต่ความยาวก็บ่จะเต้ากัน ของเก่าติดรถมันจะสั้นกว่าน้อยหนึ่ง แต่ก็เปลี่ยนไปละ รถตัวเก่าบ่ได้เดือดร้อน สรุปแล้วมันบ่มีปอกตังในนี่ มันจะมีปอกตัวหนึ่งหรอก ส่วนในฐานเข็มลูกเร่งนี่ก็ผิดกันอยู่น้อยหนึ่ง แต่ก็โอเคอยู่ ใส่ได้ ส่วนหมู่นี้ก็เป็นตัวปรับตัวจูนเนาะ ลูกตัวนี้ก็อันซีลหมู่นี้บ่ได้ใจ๊เด้อ เพราะว่าของที่ติดมามันอ่อนอยู่ กดพออียังอ่อนอยู่ กำเดียวก็อันประกอบเข้าไปแล้วก็เสียบสายติดตั้ง ตอนสตาร์ทเครื่องก็ก้อยมาผ่อแหมกำนึ่ง ผ่อมันเป๋นใด อันเก่าตี้นี่เฮาเกยเปลี่ยนมาเตื้อ แต่ต๋อนนั้นยังบ่ฮู้ขี่หยังเตื้อ เปลี่ยนไปเลย มันก็ขี่ต๋ามบ้านความเร็ว 20 ถึง 50 มีถนนสั้นซอยนัก ถนนนั้นดินดำหมดนะ ได้อยู่ 49-50 โลป๋าย ได้ราวๆ เนี่ย แล้วเปลี่ยนอันใหม่แล้วเดี๋ยวจะผ่อแหมกำนึ่ง เนี่ย จุดไว้ตี้อี้ก่อนนะ นี่ก็ขันเรียบร้อยแล้ว ตังลุ่มนี้สลักอันลูกลอยนะ เฮาใส่เสร็จก็อันต๊อกผ่อ เข็มมันขึ้นลงได้ ปกติเฮาก็ใส่เข้าไป มันจะล็อก มันจะปอดีเลยนะ เข็มนะ ระวังตี้ซีลของมัน แล้วก็ตั๋วตังบนนี่มันจะมีอันนี่ ประเก็นจี้ ผ่อถ้ามันหมดสภาพก็อี้นะ เฮาก็แตะผ่อก็ได้ละ ถ้ามันแข็งกระด้างอะ เปลี่ยนหมดเลย ถ้ามันแข็งกระด้างนะ ปกติรถคาบูจี้ระวังเรื่องอันแผ่นไดอะเฟรมตังข้างอะ รอบบ่นั่นเหม็นน้ำมันหยังจะใด หมู่นี้มันจะเกี่ยวกับตั๋วนี้พ่อง ตี้เหลือนี่ก็คือสาย ถ้าสายบ่ฮั่วนี่นะ อะหยังเรียบร้อยดีนี่ บ่ใค่เป๋นหยังอะ คาบูจี้นะ บางคนเปิ้นไปเติมน้ำมันก็อาจจะ อันสภาพตี้เปิ้นบ่ใค่สะดวก ปั๊มใหญ่นะ ไปเติมน้ำมันสกปรกพ่อง ขี่รถในตี้เป๋นขี้ฝุ่น ขี่หยังพ่องนี่ มันถึงเปื้อน ตั๋วนั้นนี่ก็จะไปแหมอย่างนึ่ง แต่ตี้หลักๆ แล้วคือตั๋วซีลกู้ตี้เลย ถ้ามันบ่ดีนี่ต้องเปลี่ยนนะ มันจะเป๋นตี้อันเข้าของอันขี้เหื่อขี้หยังได้ โดยเฉพาะตั๋วนี้ สายโช้คนี่นะ จะไปว่ามันเข้าบ่ได้นะ สายโช้คนี่ เข้าตัดนี้ได้นะ ไปเจอน้ำ เจอขี้เป๊อะ เจออย่างนี้ เพราะว่าตั๋วนี้มันถึงมีจ่องว่างอยู่แล้วเนี่ย อันก็ขยับได้เหีย นี่ก็เป๋นตี้นะ เตะหัวสายโช้คมา ถ้ามันเปื้อนๆ นี่ ล้างได้เลยตังใน วิธีล้างก็เอามาล้างมาขัด แล้วก็นี่เฮาซื้อสเปรย์เอส ตี้เปิ้นล้างอันคาบูนั่น ฮูหมู่นี้นะ สีดสวนกลับไปหื้อหมดเลย มีฮูกี่ฮูสีดหื้อหมด ตอนแล้วเฮาก็ล้างเจีย สีดหน้าหลังตังบน สีดหมดเลยตี้มันมีฮูนะ แล้วก็ถ้าบ่มีหยังตี้ว่ามันชำรุดเกินไปนี่ก็น่าจะโอเคละ นอกจากคาบูใจ๊งานหนัก จ่องมันอาจจะเสียหรือชำรุดใหญ่ขึ้นจะใดหมู่นั้นก็ นั่นก็เป๋นแหมอย่างนึ่ง ต้องได้หื้อช่างมืออาชีพเปิ้นมาตรวจเช็ค ดีนะ ต๋อนขันน็อตยึดนี่ ขันลายละน้อยนะจะไปขันกำเดียวหมดลายเดียวนะมันจะบ่ เต้ากันจะลำบากก้อยๆค่อย ขันเข้าบ่ต้องไป ฟังไปฮ้อนอย่างมัน เนี่ยตั้งเพน้อยตั้งปุ่นน้อยเฮาเพราะว่าเฮาบ่ได้เตะสองฟาก เวลาขันลายปุ่นก็ จ่องมันจะบ่ใคร ตัดปานใดเฮาก็ก้อยๆขันเนาะ อันนี้มันเป็นอัน อากาศเข้านะ เฮาขันให้มัน เมาเข่งมือน้อยเดียวก็เอาละ บ่ต้องใจแหงควายนะ หูมันบ่จะลึกนะถ้ามันเป็นอารมณ์บ่จะเล็กกล้าแต่ ถ้าเฮาขันหนักเดี๋ยวมันหลุดขึ้นมาในเนี่ยเกี่ยวไม่ยากนะ เฮาขันสองลายให้มันตึกให้มันเข่งแล้วก็เอาละ เดี๋ยวไปลองรถทำกำหนึ่งหมูนี่หมูน็อตน้ำมันน็อตนี่ก็จ้างได้ขันมือเดียวตึงมือน้อยเดียวนะ โดยเฉพาะน็อตท้ายน้ำมันเครื่อง ถ้าเขาขันจนแน่นนะตอนเครื่องมันห้อนแหมสองแหมหลายพันโลเขามาเปลี่ยนแหมกำหนึ่งน็อตมันยึด บางทีได้ใจตัวตอกออกเลยนะแน่นขนาดนะขนาดเขาขันมือเดียว เวลาเอาออกยังแน่นขนาดเลยหมูนี่ก็เหมือนกันนะ ขันหมดตึงมืออย่างเอี้ยตัวนี้ เนี่ยอีก็ได้แล้วเนี่ยออกแหงมาให้บดีมันตึกเอาแล้วตัวนี้ก็เหมือนกันนะเนี่ย เนี่ยมันตึกอีเก่าแล้วมันต้องโอ้โยกใจแหงควายดึง เกี่ยวพังหมด อันนี้สายน้ำมัน สายแวคคัมนี่ความยาวความงอมันจะจับพอดีเลย อีนะ หลักๆเลยคือสายแวคคัมของอันต่อน้ำมันกับสายน้ำมันเนี่ยที่เราต้องระวังนะ จะไปให้มันเสียมันหัวมันอย่างที่ไหน พอถึงเวลามันเรา ขี่รถมันจะมีปัญหาเรื่องระบบแวคคัม ตัวนี้มันเป็นต่อระบบไอ้ดีเดี๋ยวสกำใส่ นี่ต่อก็ไปจะดีนะต่อแตกท่านี้น้อยหนึ่ง ใจอีไปก่อน รถตามบ้านได้บ่ให้ ตียู่เข้าลึกนี่ต่อมันแตกนี่จ้ะถ้ามันอยู่ตื้นนี่เดี๋ยวน้ำมันหัวทางนี้ ตรงนี้ก็เอาตัวล็อกใส่เลย ล็อกนี่ก็บ่จะล็อกแตะ ล็อกแต่อีก็เอากะ เพลอ เพก็ลง ตัวนี้เป็นต่ออันระบบไอเสีย แน่นขนาดแล้วโอ้ไอสัตว์ เอาแล้วจะหมูจะหมาก็รู้ละกับนี้ ตั๋วเดินเบา ผ่อเน่อ ตั๋วเดินเบามันบ่ใจ้ตั๋วเก่า ตั๋วเก่ามันฮูใหญ่ลอ ตั๋วนี้มันของอันสปาร์คแซด สปาร์คแซดนี่ตั๋วเดินเบา ฮูมันจะน้อยขนาดเลย เดี๋ยวผ่อเน่อ เปิดโช้ค ได้ ถ้าเฮาบ่เร่งนี่มันก็ฝืนๆ นะ เดินจะดับบ่ดับ จะดับบ่ดับ ตั๋วเดินเบาอันเก่าของมันตั๋วใด ตั๋วนี้ มันจะเป๋นฮูจัดใหญ่เลยตั๋วนี้ แล้วก็นี่อันตี้เฮาเปลี่ยนเข้าไปนั้นเป๋นฮูน้อย ชุดเปลี่ยนนี่ต๋อนซื้อในเน็ตมันใส่เป๋นนาโนอะหยัง เปลี่ยนกั๋นได้หมด ซื้อมาแต่อะไหล่บางอย่างบ่จะเหมือนกั๋น ต่อตี้ต่อตั๋วนี้ยังบ่มีเลย พอแล้ว โช้คนี่ได้เนาะ นะ ปอเร่งระดับเลยนะ นะ เร่งระดับเลย เดี๋ยวต้องได้ไปปรับตังข้างผ่อกำนึ่ง เดี๋ยวนี้เพราะว่าของมันเป๋นของตี้ว่าแตนกั๋นบ่ได้ บ่จะตรงรุ่น อะไหล่บางอย่างก็บ่จะตัดกั๋น เฮาใจ๊เก่าใหม่ผสมกั๋น ตะกี้เอาหัวอันใหญ่นี่ใส่เข้าไป ติดได้ปกติ เปิดโช้คเร่งได้ แต่เฮาบิดคันเร่งบิดระดับ เปลี่ยนตั๋วนี้ออกมา ก่อนหน้านั้นก็เปลี่ยนตั๋วนี้เข้าไป แต่ตั๋วนี้ตั๋วใหม่ยังอยู่ในอยู่นะ แล้วเอาตั๋วใหญ่นี่เอาตั๋วเก่าใส่เข้าไป ก็ยังเก่านั้นนะ สตาร์ทติด เปิดโช้คเร่งได้ แต่บิดคันเร่งก็ดับ จูนจะใดก็บ่ได้แล้ว เดี๋ยวนี้จะเตะออกมา จะเอาหัวเดินเบานี่ใส่ไปอย่างเก่า หัวใหม่นี่นะ <coughs> แล้วก็นี่หัวน้อย จะเอาอันเก่านี่ใส่เข้าไป อันใหม่ตะกี้เอาออกมา แล้วก็นี่จะลองผ่อ เดี๋ยวเป๋นได้ก็ค่อยมาอัดแหมกำนึ่ง ปิดเคส เปลี่ยนอันนมหนูฐาน อะหยังก็ฐานอันเข็มเร่ง อ๋อ เดี๋ยวนี้เฮาเอ๊ะนะ ตัวโชคตัวยังก็ได้ตามนั่นหมดอะ สรุปแล้วคือ อันเก่านมหนูใหญ่ตัวนี้เปลี่ยนของอันอะไรทดแทน บิดคันเร่งอย่างได้ปกติเดี๋ยวออกไปวิ่งนอกพอ นมหนูน้อย ตะเกียเอาออกมาเปลี่ยนอันเก่าใส่เข้าไปแต่ตัวที่มันบ่ได้เลยคือฐานเข็มเร่ง ฐานเข็มเร่งตัวนี้ เพราะของสปาร์คนาโนนั่นตัวเข็มเร่งนี่มันจะมีฐาน อยู่ตั้งบนมันจะมีตัวปรับจีนะที่เป็นห้อง กล้องบดีบ่หัน สรุปแล้วตัวนั้นมันจะเป็นตัวม้วนๆอยู่ตั้งบนฐานถาวรเลย ฐานเข็มเร่งตัวนั้นนะ แล้วเอาตัวอัน ฐานตั้งรูมตัวนี้ไปใส่นะ จะได้กับบ่ได้ ทิศทางใส่มันถึงเจียขึ้นไปตามเนี้ย ต้องเป็นของตรงรุ่นมันหรือว่าอะไรรุ่นที่ใกล้เคียง แต่ถ้าเป็นตัวนี้ที่ซื้อมานี่บ่ได้ อะไรรุ่นนี้นะ บ่ได้ 100% บ่จะว่าบ่ได้หมดละ เพราะตัวอัน ยางตัวอัน ยางกันหัวอย่างตัวโมนี่มันก็ยังได้อยู่ แต่แล้วก็ตัวที่ หมุนทางข้างก็ได้อยู่ แต่ตัวฐานของมันบ่ได้สรุปแล้วคือรุ่นนี้ ตัวนี้ก็อันนี้เอามาจากนีโอ นิพิษ บทสรุปคือ ฐานเข็มเร่งใจอันเก่าเข็มเร่งใจอันเก่า นมหนูใหญ่เปลี่ยนเป็นนอนหูน้อย เดินเบาอย่างก็หันได้อยู่เนี่ย เดี๋ยวออกไปวิ่งพอแล้วนมหนูตัวน้อยนี่ ที่มาเปี้ยกันพอแล้ว อันนี้มันจะยาวกว่าน้อยหนึ่ง แต่ก็เปลี่ยนออกมาให้ก่อนพอดีมันใส่ได้ใส่ บิดได้ก็ ลองพอ สรุปแล้วคือเปลี่ยนนมหนูใหญ่เปลี่ยนเป็นหูน้อย จะเป็นจะได้หมูนะ เดี๋ยวไปปรับอากาศพออากาศตัวนี้มันเอาปรับอยู่5 รอบ 5 รอบปลายนะ แต่ก่อนหันเขาว่าอย่าง3 รอบปลายอย่างมันบ่ใจ มาเนี่ยตัวของอาจารย์วีรพลการช่างออนไลน์ก็อาจารย์ช่างขวัญ ซ่อมมอเตอร์ไซค์ยโสธรนั่นนะ ซ่อมมอเตอร์ไซค์สไตล์ช่างบ้านนอกเปิดถึง5 รอบปลาย เดี๋ยวเนอปรับตัวนี้ก่อน อันนี้น้ำมัน อีกก่อนพอแล้ว ได้ละ จบเคสแต่อีก่อน ถ้าเอาไป วิ่งสัก2-3 วันพอมันเป็นจะได้น้ำมันประหยัดกว่าเก่าก็แล้วก็ก่อนมาเนี่ย อันคลิปสั้นบอกทีหลัง เพราะอันเก่าที่เนี่ยถ้าแล้วนี่คือได้ระหว่าง49ถึง50 ลิตรปลาย บ่ถึง51คือมันเติมน้ำมันเต็มถังนี่นะบางปั๊มเขาเติมถึงขอบ บางปั๊มถึงขอบลุ่มขอบบนจะได้ก็มีมัน บ่เคยได้มาตรฐานก็เดาๆเอาแต่ก็อยู่ระหว่าง เกิน49แล้วก็อาจจะบ่ถึง52นี่บ่ถึงแน่นอนละ49 50ความเร็วที่ขี่ตามบ้านนี่นะ ซอกซอยนักเปลี่ยนเกียร์มัน ความเร็ว20ถึง50โดยประมาณ ถ้าลองได้จะได้ก็ค่อยมาบอกกำหน่อยโอเคนะบ๊ายบาย